Ln หนึ่งปะ ln หนึ่ง ลบ แทน infinity ลงไป Ln หนึ่งลบ ทั้งพจน์นี้ได้อะไรคะ ได้ infinity ใช่ปะ ได้ ln infinity ln หนึ่งได้เท่าไหร่คะ0 ln infinity อันนี้ตอบ ใช่ปะเป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรลู่เข้าหรือลู่ออก ลู่ออก อันนี้ยังไม่ได้ตอบนะคะแค่เพียงตัวแรกเท่านั้น เหลืออีกตัวหนึ่ง จดเสร็จยัง เสร็จยัง ต่อไปพี่คิดอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ไปอีกอันหนึ่งเลยเนาะเหลืออีกอันหนึ่งเนาะจากอันนี้0ถึง infinity ลิมิต L เข้าใกล้ infinity 0ถึง L จากที่เรา integrate ไปได้เนาะจากเมื่อกี้ เรา integrate ได้แล้ว เท่าไหร่เมื่อกี้ ln absolute ใช่ไหมคะ ใช่ป่ะ เราก็แทนค่าเข้าไป เหมือนเมื่อกี้เลย แทนค่าเข้าไปเนาะ ลบด้วย ln absolute 0กำลังสองบวก1บวก0อ่ะ น้องคะ จากพจน์นี้ ได้เท่าไหร่คะ take infinity เข้าไป ก็ได้ ln infinity ลบด้วย ln 1ก็เป็น infinity ลบ0อันนี้ตอบ infinity ใช่ปะ เราเอาสองอันจับมารวมกัน ก็ได้เป็น infinity เนาะน้องรู้ไหมว่า จากอันเนี้ยสรุปจากอันนี้แล้วอะน้องแยกคิดแล้วอะถ้ามีพจน์ใดพจน์หนึ่งที่น้องคิดได้เป็นลู่ออกอีกพจน์หนึ่งน้องไม่ต้องคิดต่อนะน้องตอบได้เลยว่ามันเป็นลู่ออก จากสมบัติของมันนะคะน้องดูในชีตเลยในชีตมี น้องมันบอกว่า ถ้าอันแรกที่เราคิดออกมาได้ลู่ออก หรือคิดอันหลังได้ลู่ออก นำเอามารวมกันแล้วอ่ะมันก็เป็นลู่ออกอยู่ดี เราก็ตอบได้เลยถ้าถามว่า จากโจทย์นี้ มันเป็นลู่เข้าหรือลู่ออกถ้าเราคิดออกไปแล้วได้หนึ่งอันอันแรกเป็นลู่ออกก็ตอบลู่ออกได้เลยไม่ต้องคิดอีกอันนึงเลยเนาะอ่ะ ถ้าน้องคิดว่าอันแรกเป็นลู่เข้า อันแรกที่ออกมาเป็นลู่เข้าใช่ไหมอีกอันนึงน้องก็ต้องคิดนะคะ อย่าเพิ่งตอบว่ามันเป็นลู่ออกเลยเนาะคิดก่อนคิดให้ครบ เดี๋ยวพี่เอาไว้แค่นี้เนาะส่วนข้อนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขียนเฉลยมาให้เนาะเอ้ยวันอังคารเดี๋ยวพี่ฝากพี่เขาไว้ให้เขียนเฉลยไว้ให้แล้วก็ ส่วนเรื่องเมื่อวานอะ ไซน์กำลัง6ใช่ป่ะ พี่เย็บแม็กติดกับที่พี่สรุปไว้ให้แล้วอะพี่เขียนไว้ให้หมดแล้วอะ พี่เขียนละเอียดไว้เลยแนวคิดด้วยแล้วน้องก็ให้เฮสเซกมารับไปนะคะ เดี๋ยววันอังคารก็ มาเจอกับ อาจจะเป็นพี่หรือว่าอาจจะเป็นพี่อีกคนนึงเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันวันอังคารหน้านะคะ ส่วนน้องคนไหนยังไม่ได้เช็คชื่อด้วยเนาะ มันมีผลต่อทานสคริปต์เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ น้องคณะอื่นด้วยเนาะ เฮ้ยมันใช่เหรอตั๊ก เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเดย์ โอ้ยมันอยู่ที่เราแยกว่ะอันเนี้ย ฮะ ข้อนั้นใช่ปะ
ไอข้อเนี้ยแหละครับ
ข้อนี้ลูก
ไอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้อเนี้ยที่มันมี c เท่ากับศูนย์
ฮะ พี่ขอตัวช่วย
มันกดอะไรวะเนี่ย
กดจุดอะ
ตรงไหนอะ
อยู่ไหนวะ